อ่ะ
ว่าว่าหันหน้าใส่กล้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
โอ้มันต้องเอาหนามาไก่กล้อง อ่ะ
เอาดูกูหนานั่ง
วันนี้
บอกให้มันดีๆเนี่ย
หนู
เออ
จะไป วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ รีสอร์ท
ที่นายตีน
ที่ไหน
ที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ เย
ไปไหนกันไปปรานบุรีเหรอ
้ Yes. ไปทุกคนเดินทางไปพร้อมกันเลย
อ่ะเราไปเจอกันที่นู่นกันนะ
ต้องไปเอามา
ไปเจอกันที่นู่นนะ เราก็มาถึงประจวบแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็จะแวะสักการะไหว้ อุทยานราชภัฏก่อนนะคะทุกคนไหว้ บรรพบุรุษของเราของประเทศไทยก็คือ จิตพระองค์นะคะทุกคนก็คือแบบว่าเราเข้ามานี้นี่แบบว่าขนลุกมากมันเอื้อลังมากเลยทุกคนแบบว่า โอ้ยสุดยอดดีใจค่ะทุกคนที่ได้มา นี่ค่ะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะทุกคนว่ามันเป็นยังไงก็คือแบบว่าเวอร์วังอลังมากแบบว่าเคยดูแต่ในทีวีก็คืออยากอยากมาไหว้สักครั้งอะไรเนี่ยค่ะอยากมาสักสักการะสักครั้งหนึ่งก็เลย วันนี้เราก็เลยมาประจวบทั้งทีก็จะไปเที่ยวปราณบุรีนะคะก็เลยแบบว่าแวะสักหน่อยเพราะยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วเลยก็อยากแวะคือตั้งใจแวะเลยค่ะทุกคนเนี่ยถ้าเรามาถึงตรงนี้เขาจะมีรถรางลากรถรางพาเราไปที่เราสักการะนะคะทุกคนเขาจะให้นักท่องเที่ยวจอดรถที่นี่ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ก็จะมีรถรางมารับค่ะทุกคน นี่จ้ะ แล้วก็จะรอเจ้าหน้าที่ก็จะประกาศรถให้ว่าเวลารถมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้เราขึ้นนะคะ เอาทำไม <laughs> อ่ะหนูเธอไป ยังไงไม่คนอื่นเขานั่งด้วย <laughs>
ตื่นเต้นนะ
ให้มันมันลูกมา
เขามี
เก่งจังเลย
อืม
อ่าโอเค
ง่ายเหรอ
ไปเลย
อ่า รถแรงมากเลยอ่ะ
คือสิ่งว่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงที่พักแล้วนะทุกคนก็คือแบบว่า ที่พักที่นี่ก็คือน้องสาวเราเป็นคนจองนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า เนี่ยที่นี่ก็คือหลังละพันนะคะ ห้องละพันแต่เรามาสามสองคืนสามวันนะคะ ก็คือห้องละพันเราจองไว้สามห้องก็มีห้องน้องกับแฟน แล้วก็ห้องเรากับหลาน แล้วก็มีห้องแม่กับหลานอีกคนหนึ่งก็คือหลังละสองคนค่ะทุกคนก็คือแบบมันนอนได้หลังละสองคนนี่ค่ะ ก็คือ feel เหมือนอยู่บ้านเลยจ้ะทุกคนที่เขารีวิวมาคือลุงที่เนี่ยใจดี ลุงเจ้าของรีสอร์ทใจดี ถ้าใครมีแบบว่าจะปิ้งย่างแจ้งลุงก่อนเลยเลยจ้ะลุงเขาก็จะมาเตรียมชงเตรียมชามอะไรไว้มีกี่คนก็แจ้งเขาเขาจะเตรียมให้ แต่เขาจะไม่มีอาหารเช้านะคะ ทุกคนก็คือแบบเราหากินเอง แต่ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสว่ามันมีตลาดจ้ะตอนเย็นมันมีตลาดทุกวันจ้ะทุกคนนี่ค่ะ feel
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ปราณบุรีนะครับ ถึงที่พักแล้วรีสอร์ทนี่
เอาพาไปดู พาไปดู
นี่นะครับวันนี้คือห้องของพวกเราเองเบอร์สามมาเข้ามาเลย
ไป อ่ะ มีอะไรบ้าง
ตรงนี้นะครับจะเป็นที่นอน
อืม
นี่อุ้ยกระดาษทิชชู่น่ารักด้วย
โคมไฟ
นี่ดูกระดาษทิชชู่อืมกระดาษทิชชู่
เอาพาไปดูห้อง อันนี้นอนกับหลานนะคะสองคน
อ่า
อ่ะ ไปดูห้องน้ำดูตู้เย็นเดี๋ยวดิ
ตู้เย็น
นี่
ว้าว มีน้ำเปล่าสองขวด นี
ฮะ
่
มีแค่น้ำเปล่า
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า โอ้โอ้จะแฟนถึงไหมน่ะ
อุ้ย <laughs>
อ่ะ ไปดู เปิดห้องน้ำดิ
แทมโอ๊ย
เอาเอา
แทม
แล้วอ่ะ <laughs> เอา เอา
อ้าว
เราก็ไปตามลุงนะคะว่าประตูห้องน้ำทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็คือทำไมมันดันไม่ได้ อะไรเนี่ยหลานก็เลยไปตามลุงก่อน แต่แบบห้องไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะทุกคนห้องสบายและโอเคมากสำหรับราคาพันหนึ่งอะไรเงี้ยหลานก็เลยไปตามก็เลยรอลุงอยู่จ้ะทุกคน โอ้ย อืม เป็นไร
ตลก
ตลกอะไร
ดูสิ ตรงนี้มีน้ำอุ่น ตรงนี้ไม่มีน้ำอุ่น ตรงนี้ด้วย
เอาให้อาบสองคนได้ไง
อืม
อ๋ออันนี้ไม่มีน้ำอุ่น
ไม่ให้ดูกัน
ใครอยากอาบน้ำอุ่นก็นี่ไง
ห้องน้ำรู้สึกแบบ
ชอบเนาะโอเคนะคะทุกคนราคาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทแล้วแบบว่าเฮ้ย
อุ้ย
นายดึงลงเหรอ
ไม่ได้ดึง
เอา
แต่มันติด
ใครดึงลงอ่ะ
หนูหนูน่าจะดึงแหละได้แล้ว
อืม โอเคเลยชะ พันหนึ่งโอเคเลยอือ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเบอร์แกไว้ด้วยนะ เผื่อได้มาจองเที่ยว
ชอบอ่ะ ไปเลย
เนี่ยค่ะที่พักของลุงก็คือเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคนชอบมากเลยแบบเงียบดีแบบไม่วุ่นวายค่ะทุกคนหรือว่ามันไม่ใช่ช่วงซี high season หรือว่ายังไงก็ไม่รู้แต่ชอบลุงจะมีที่พักแค่ประมาณสิบกว่าหลังเองนะคะทุกคนสิบหลังนี่แหละแล้วเงียบ ลุงบริการดีมากขนาดเรามาถึงเรายังสัมผัสได้เลยว่าเออลุงแกบริการดีค่ะทุกคน ชอบมากเลย feel เหมือนอยู่บ้านเลยจ้า
ยายทำแบบไอ้นี่
ป้านี้ก็สิบบาทเหรอ
จ้าทุกอย่าง
โอ้ยอันนี้ยังร้อนอยู่เลย หรือเปล่ากูคิดไปเอง มาเอาดอกบัวด้วย ซ่า
นี่ค่ะตอนเย็นลุงก็จะบอกว่ามันมีตลาดนัดตอนเย็นนะจ๊ะอยากปิ้งย่างเราก็เลยพากันมาซื้อ พวกหมูพวกอะไรไปย่างค่ะทุกคนพวกของทะเลอะไรเงี้ยก็เลยซื้อไปย่างที่ที่พักนะคะคือตอนเย็น คือของก็เยอะค่ะเหมือนบ้านเราแต่กุ้งที่นี่ตัวใหญ่มากอยากจะบอกสองร้อยแปดสิบสองร้อยหกสิบตัวมึง ตัวใหญ่มากอะ่ะคือแบบว่าแต่กุ้งแม่น้ำมาสามร้อยห้าสิบนะคะเนี่ยแต่กุ้ง กุ้งขาวเนี่ยสองร้อยแปดสิบบาทตัวใหญ่มากอยากจะบอก
อื้อหือของกิน
ไฟมันเป็นลีลี
ฝนตกจ้า
ได้หน่อยหนึ่งไม่เห็น แต่เพ่ง ออกมา แล้วน้องไปไหน
ลูกน้องกลับมาละ
ฮะ
ลูกน้องกลับมาละ เมื่อคืนฝนตกเลยนะคะ ทุกคนก็คือปิ้งย่างกันหน้าบ้านเพราะฝนตกหนักมากพอตื่นเช้าวันนี้นะคะ เราก็ตั้งใจว่าเราจะไปเที่ยวแผนเที่ยวเลยนะคะ วันนี้ก็คือเราจะมาที่ อุทยานท้าวโกษาก่อนนะคะ ทุกคนคือมีถ้ำที่เนี่ยนี่ค่ะบรรยากาศก็คือแบบว่า น้ำลงค่ะ สวยมาก ก็เหมือนที่เราเคยดูในซีรีส์เอ้ยใน ละครเลยนะคะ เหมือนมุมเนี้ยเหมือนเขาเคยมาถ่ายอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็จำไม่ได้ แต่ถามว่าสวยไหมสวยจริงค่ะทุกคนเนี่ย ทะเลแบบว่าหน้าฝนนะ มันก็จะไม่ได้สีสวยเหมือนหน้าหน้าร้อนอะไรเงี้ยทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยเราก็มากินข้าวเช้ากันที่นี่ก่อนนะคะ คือส้มตำที่นี่อร่อยนะคะ ทุกคน โอเคเลยแบบว่ากินได้ดีกว่าชลบุรีหน่อย
เด็กมาปิกนิกเหรอ
น้ำเรากินเป็นขวดเลยไม่ต้องซื้อน้ำแข็งง่ายดีง่ายเอาเอาง่ายก่อน
ใช่ทุกคน ปิกนิกที่ ทะเล
นี่ค่ะพอเราพาเด็กๆกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะพาเด็กๆไป บึเอยอุทยานเขาสามร้อยยอดนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเราจะไปดูบึงบัวแดงนะคะ ก็คือแบบว่ามันสะพานยาวไปถึงนู่นแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะพาเด็กไปดูแกะนะคะ ทุกคนไปให้อาหารแกะ ก็คือทริป ที่วันนี้ก็คือพาเด็กๆมาเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยก็คือ เนี่ยค่ะ เราก็จะใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนก็คือ เราต้องเสียค่าเข้าอุทยานด้วยนะคะ เด็กก็คือ ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ สี่สิบ แต่ถ้าเป็นคนแก่ หกสิบ บาท เอ้ยถ้าเป็นคนแก่อายุ หกสิบ ขึ้นไปก็คือไม่เสียนะคะข้าราชการอะไรก็เสียเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แต่คือแบบมาหน้านี้บึงบัวก็ไม่มีดอกเลยจ้ะบัวก็จะไม่ค่อยมีดอก ก็แต่ก็ยังสวยคือท่ามกลางธรรมชาติภูเขาที่แบบท่ามกลางธรรมชาติจริงค่ะทุกคนแบบสวยงามอารมณ์ชอบชอบแบบถ่ายรูปสวยหรืออะไรเงี้ย บางคนเข้ามาเช็คอินก็คือมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนสวยมากคือคือชอบธรรมชาติ
เนี่ยค่ะ พอมาทริปนี้ก็คือเด็ก อยาก เป็นตากล้องเองนะคะทุกคนก็คือหลานบอกว่าป้าหนูขอเป็นตากล้องหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะก็จะดูเด็กถ่ายนะคะทุกคนแต่ก็เขาก็ถ่ายโอเคอยู่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนนี่ค่ะเขาก็อยากเป็นนะจ๊ะ เนี่ยถ่ายรูปสวยแต่แบบถ้ามีดอกนะหน้าที่แบบดอกบานมันก็คงจะสวยกว่านี้แล้วก็มีเรือเรือพาล่องนะคะทุกคนแต่เราไม่ได้ล่อง
เออ เอา
และและเอาจริง
ถ่ายวิดีโอเดินไปเบียร์
เราก็ขึ้นอยู่นะ ไปเลยทุกคนเร็วๆเดินตามมากัน ตอนนี้นะครับเราจะเดินกลับกันแล้วนะครับฝนตกแบบ โอ้ย ดูสภาพฝนนี่ฝนจะตกแล้วไป
อันนั้นหนูจะไปถ่ายกล้องหลังทำไมหนูต้องถ่ายกล้องตัวเองหน้าตัวเอง
กลับได้นี่นะครับดู ฝนตกแล้ว
อืมฝนตก
ต้องการร่ม ไป นี่เขานำกันไปแล้ว
อืม
ไปเร็ว ฝนปล่อย โอ้ยฝนปล่อยฝนปล่อยไม
ไป้ครับทุกคน
อืมไปนะครับทุกคน
ไปครับ
เออ
แต่เราต้องไปอยู่ที่ศาลาก่อน
เออไปถึงศาลาก่อนเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเปียก
ศาลาก่อน
ที่ศาลา
ไปเร็ว
บ้านเดินชิวๆ
เร็ว ดู
ป้าชิวเลยเหรอ
ดู ชิวเลยดู
บ้ามึงก็ว่าไปลูกมึงมันอยู่นิ่งไหมล่ะเนี่ย
ดูชิวเลย เร็วเร็ว หลบที่ศาลาก่อน
แล้วโทรศัพท์ป้าเปียกพอดีระวังระวังโดนคนอื่น ร่ม
ในที่สุดก็ถึง
อ่ะ
ขยับ
มาตกอะไรตอนนี
เอาเสียวอะไรยาย
้
มันยุบยวบ
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่
ใช่เขาเห็นคนอยู่กันเยอะมาก
ดูดูไปแล้วเนี่ย
มากคุ้มมากเลย
เด็กมา
อ๋อมันมีร่ม
เออ เธอกางร่มไป หัวฉัน
มา
ไปไปกันต่อครับ
ใส่หมวกมันอึดอัด
ไปไป
ไป
ใส่หมวกแล้วอึดอัดแล้วซื้อทำใหม่ก่อน
ไปเร็ว
อ่ะไป
นาย
เออโทรศัพท์นะ
หนูจะ
นี่มันตกเยอะอยู่วะเพื่อน
ดูพื้นปีว่าฝนตกจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ
แล้วส่งหมด
เอาดูมือบังลูก
เปียกเลย
ดูดู อ่ะอืมปรับกล้องหน้ากล้องหลัง
ทุกคน
นายครับมาอยู่ในร่มมั่งอุ้ย
ก็มากันได้นะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ก็มากันได้นะครับที่บึงบัว
อืมบึงบัวอะไร
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มาที่รีสอร์ทได้เลยครับ
อืมเห็นดูถูกเลยเนี่ยร้านกูเนี่ย
อืม
ความใฝ่ฝันคือหนูจะเป็นยูทูบเบอร์
โอ๊ย ชนกัน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อืม ช่อง
ช่อง
วิจิมี่
ช่องยังคิดช่องไม่ได้เลย ชื่อช่องตัวเอง
มันไม่ได้ห่วงกล้องกูนะว่ามันจะเปียกหรือไม่เปียก
อะไร
ไปไป
อะไร อะไรประจวบคีรีขันธ์
ไปพูดใหม่
ประจวบคีรีขันธ์
ใช่
ประจวบคีรีขันธ์
ข้างหน้าเขาไปกันไม่รอแล้วนะครับ
ไปกันแม่
ดูเป็นหมอกเลย
ตกเยอะเลยอ่ะ
อืมดูแม่เป็น
ดีนะ ถ่ายรูปแล้วมาเถอะ
เออ
ดูดิเป็นสีเทา
โอ้มาได้รูปอยู่นี่เยอะมาก
เออ
แต่ก็สวยอยู่นะครับที่นี่
สวยดอกบัวสวยกว่านี้แล้วเธอเนาะ
อืมเพราะมันมี
เป็นรูปที่ศาลาก่อน ศาลาข้างหน้า ไป เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้ยมาจับหน่อยมันไม่มีมือที่จับ
เอาทุกคน ไม่
อยากให้แม่ตก
โอ้ยยูทูบเบอร์อะไรกล้องเปียกเบอร์น่ะ
ดูเขาไปกันไม่รอเลย
ใครมีเหา โอ้ยว่าไป โอ้ยมันตกแรงอ่ะ
เออ เราต้องขึ้นรถแล้วมั้ง
ป้าก็ไม่รอเลยอ่ะ
โอ้ยรอได้ไงมันปวดแดง
จากนักท่องเที่ยวก็จะเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะทุกคนก็คือฝนตกอย่างหนัก ก็ไม่ได้หนักมากแต่ก็เปียกอะค่ะทุกคนก็คือนั่งรอก่อน แล้วเราก็จะพาเด็กไป หาแกะไปให้อาหารแกะนะจ๊ะ แต่จะหยุดเมื่อไหร่ หยุดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นละจ้ะ
ทางไปดูแกะนะจ๊ะทุกคน แกะมึงอยู่ยังไงก่อน มึงดูทาง มึงดูกูไปหามึง
อือหือ ข้างๆเป็นป่านะจ๊ะทุกคน แกะ
แกะมึงอยู่ตรงไหนแกะ จะได้เห็นไหมแกะ ไหนวะ ไหน กินเหมือนฝรั่งสุกเลย โอ้ยนู่นไงแกะ กว่าจะเจอมึง
มันอยู่คนละฝั่ง
เอามันอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
แม่ แม่ว่า
ป้าไม่ป้าป้าไม่ดูก่อน
แกะทุกคน แกะอยู่นู่น
ป้าเพิ่งโทรศัพท์ตกอ่ะ
เอามา
อ่ะ เอาไปเลย
ในที่สุดเราก็เจอแกะแล้วนะทุกคน แล้วก็ มาให้อาหารแกะ แกะมันกินกระถินนะจ๊ะทุกคน ใครมาให้อาหารแกะที่นี่ต้องระวังนะจ๊ะ แกะ กินจุก
ทำบาปมันเลย
ดูดูแกะโดนไล่
แกะโดนไล่ แกะโดนไล่
แกะ
เขาไล่ให้มันไปกินข้าวหรือเปล่า
ตี
ให้มันไปกินอาหารหรือเปล่า
ถ่ายดูอาหารมัน
หมวกหนูมันเบี้ยวหรือเปล่าวะพึ่ง ใช่ไหมเบี้ยวไหม
อืมนิดนึง
อ๋อนี่ยิ่งเบี้ยว
เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเรากลัว คือร่มร่มพัดร่มกู เออ กูเบื่อยูทูบเบอร์อยู่เนี่ย โอ้ย แกะมีแกะน้อยอย่าง
แกะน้อย มีแกะน้อยด้วย ดูสิแกะน้อยทุกคน แกะน้อย แกะน้อย
แกะน้อย
เห็นหน้าแกะไหม
ก้าวดูแกะน้อยสิทุกคน
ไหนมาให้ตั้นด้วย
นี่อาหาร ลูกเอาลูกแกะเร็วตั้นลูกแกะเร็ว นี่ น้อยตัวตัวนี้กินอย่างเดียวเลย นี่นะอาหารแพะเฮ้ยมีอีกตัวนึง เอ๊ะแหละ แย่แย่แล้ว แย่แย่แล้ว
มันไม่ได้หรอกมันแค่ มันไม่ได้หรอกมันแค่อยากกิน
ดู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 นะครับดู
มาแล้วมาขึ้น
โอ้ยดูตัวใหญ่
เอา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 
ไปอีกอะไรพี่ มันโดนตีมันโดนตีแล้ว
ตี
หนีเลยอ่ะ คือน่าจะเราจะไปให้ตรงนู้นเลยนี่ เยอะมากไป เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะครับ โดนแย่ ครับโดนแย่งโดนแย่งนี่พ่อให้แล้ว
กินอย่างเดียวเลยครับ ดูดูลุงเด็กแล้วลุงเด็กแล้วลุงเด็กแล้ว ไอ้ตั้มไอ้ไอ้ไอ้ไม่ชอบกินกระถินหรอกเออปากเหม็น กินเยอะปากเหม็นแล้วไง หันมาเร็วหันมา กินเก่งมากทุกคน
นาย นายนายมาดู
<laughs>
แกะเหยียบตีนกูแม่
แกเหยียบตีนนะครับ
แกะเหยียบตีนดอกดอกหาย
ดอกหายเลยดูดอกหายเลย
เออ เออไปไปตัวเล็กไปให้ตั้มดีกว่า
เฮ้ยไปให้ตัวเล็กเร็วไปให้ตัวเล็ก
เร็วๆตัวเล็กไปดีกว่า
ทุกคนดูนะครับมีตัวเล็กด้วยนู่นตัวเล็กเห็นไหม ตัวเล็ก เราไปให้อาหารตัวเล็กกัน ไปนี่ตัวเล็ก อุ้ยน้องน่ารักอ่ะถ่ายรูปเร็ว
ตั้นมาแล้วเร็ว มากับแม่มากับแม่ตั้นมากับแม่ พี่นายก็ไม่พูดเนาะ
พูด นี่นี่นี่ให้ให้มันนี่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 เร็ว นี่เออให้มันอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ไม่เหยียบตีนอีกแล้ว
นี่ถ่ายรูปเร็ว
มันไปไหนอ่ะ ก็นั่นแหละมันเหยียบตีนยาย ดันมาถ่ายรูปมันมาให้ตรงนี้กับแม่แล้วก็ถ่ายรูปมายายมาถ่ายรูปเลย
อื ม
เห็นไหมครับ เด็กแบบ แกะแบบเพียบเลยเดี๋ยวให้
ไปมานาย นายถ่ายมาทางนี้
ตรงนี้เพียบเลย เพียบเลยนะ ตรงนี้เพียบ
อิ่มเหรอ กินดิ
ตัวเล็
เนี่ยยอดอ่ะยอด
ก อ้าว
เธอเราไปตรงข้างล่างนะ
นี่มันจะกินอีกแล้ว กินไม่หยุดเลยนะแกะพวกนี้ถ่ายรูป โอ้ยบัง
นี่ค่ะ เป็นการให้อาหารแกะที่แบบวุ่นวายมาก ก็คือมันเห็นเราถือยอดกฐิน มันก็จะวิ่งแล้วก็เหยียบตรงเหยียบตีนเราหมดเลยนะคะ มันก็จะแย่งแบบว่า เจ้าของต้องเอาไม้มาไล่ตีอะ ตีตีมันแรงมากเลยนะทุกคน ก็คือแบบว่ามันจะแย่งเรา มันกินเยอะมากอะไรเงี้ย แบบว่านิวตันไม่กล้าให้เลยอะค่ะ นิว เพราะมันดึงมันกระชาก ตัวเล็กก็มีเดินลงไปข้างล่างอะเยอะเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างอะ เจอไอ้พวกข้างบนเนี่ยแย่งก่อนแบบเป็นการที่ให้อาหารที่วุ่นวายวุ่นวายมาก เนี่ยก็คือเด็ก คือจบจากการให้อาหารแกะที่นี่ก็เราก็จะพาเด็กๆกลับที่พักเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเด็กเพลียแล้วอะไรไปทั้งวันเลยค่ะ ก็คือแบบว่าทางมาที่จริงที่เราไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่ แต่เรามาที่นี่ก็โอเควิวสวยดีค่ะ คือเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน แต่เราก็ จี พี เอส พาไปพามาก็มาเขื่อนที่เราตั้งใจมาเขื่อนอยู่แล้ว แต่บนเขื่อนก็คือถ่ายรูปไม่ได้เลยปลิวลมแรงมาก เราก็เลย เอ้ยที่นี่ เราก็เลยหา ที่เราหาก็คือ กับแพะชนแกะอะไรนี่แหละ แต่เรามาเจอที่นี่ แต่ที่นี่คือวิวดีกว่าที่วิวดีเหมือนกันนะคะทุกคนก็แบบว่าสวยดีอะไรเงี้ย เราก็จะกลับที่พักกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเราก็ต้องไปหาอะไรกินอาหารเย็น ให้เด็กๆ เด็กก็จะเพลียแล้วนิวตันแบบว่า ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคนก็คือพรุ่งนี้เช้าเรากะว่าเราจะตื่นแต่เช้าแล้วเราจะไปทำบุญที่วัดหัวกะโหลกใช่ไหม วัดหัวกะโหลก เนี่ยค่ะเพราะเขามีทำวัดเช้าแต่ไม่รู้จะตื่นทันไหมแล้วเราก็จะกลับชลบุรีเลยนะคะ หาข้าวกินแล้วเราก็จะกลับชลบุรีเลยอะไรเงี้ย แถวที่พักของเราคือคือปราณบุรีค่ะแถวที่พักตรงต้นตาลนะคะที่ที่เขาเช็คอินบ่อยๆ ตรงต้นตาล เลยแถบนั้นไปก็จะมีตลาดตอนเย็นหมดเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าของกินเยอะมากตอนเย็นอะไม่รู้ว่าเรามาสองวันแล้วก็เจอสองวันที่มีตลาด หรือว่าเขามีตลาดทุกวัน ก็คงมีทุกวันนะคะ ทุกคนเพราะเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกอะไรเงี้ยเราก็จะไปซื้อที่นู่นแล้วก็มากินที่บ้านนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าตอนเย็นๆอากาศดีมากริมเลแต่คลื่นแรงมาก
ไปครับ โอ้ย ดูตัวเล็ก น่ารักมากเลย น่ารักมาก น่ารักน่ารักไปแล้วนะ
มันแรงมากเลยนะ มันถึงก็เหยียบดอกนี่กู
อ่ะไปไปบายบาย บาย ไปกลับบ้าน
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เฮ้ย เหนื่อย
เป็นการให้อาหารแกะชูชีวิต
ที่สู้ชีวิตมาก มาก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 
เฮ้ยโอ้ไม่อ่ะทำไมต้องขู่อ่ะ ขี้อีกขี้อีกแล้วก็ขี้
แวแล้วแวว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ เร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พอเรากลับมาเราก็มาเดินตลาดเลยนะคะตคือตลาดตรงนี้จะมีตลาดเป็นตลาดตอนเย็นนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะที่ที่เราเล่าให้ฟังว่าเราจะมาเดินก็คือของเยอะมาก คือของทะเลก็เต็มเลยนะคะ ก็คือหมึกย่างอะไรเงี้ยถูกอะ ไม้ละ สามสิบบาทก็ใหญ่อะ คือแบบว่าถูกกว่าบ้านถูกกว่าชลบุรีอะ คือที่นี่ คือไม้ละยี่สิบบาทก็ตัวใหญ่ เราก็ได้ซื้อมาหลายไม้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ไปซื้อหมูกระทะร้านไอสัตว์ค่ะทุกคน หมูกระทะชื่อร้านไอสัตว์ <laughs> แบบว่าเออชื่อร้าน อืม แต่ที่หมูกระทะที่นี่ก็คือร้านไอสัตว์นี่ก็น้ำจิ้มเขาจะเป็นเหมือนน้ำจิ้มถั่วค่ะ เหมือนน้ำจิ้มซุกี้แล้วไปปั่นใส่ถั่วอะไรเงี้ย ก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะทุกคน ก็คือแบบว่า ก็ลองดูก็ไม่ค่อยได้เจอน้ำจิ้มแบบนี้เท่าไหร่
พอเช้ามาเราก็ไปทำบุญที่เขาหัวกะโหลกนะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้าเสร็จ เราก็มาขากลับเราก็เลยแวะกินข้าวร้านเจ๊รสสุคนนะคะ ก็คือแบบว่าแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ไก่ทอดจานนี้คือร้อยหนึ่งแล้วข้าวอาหารตามสั่งก็คือห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ แบบว่าได้เยอะมากแล้วเจ๊เขาก็ใจดีเจ๊กับเฮียใจดีเลยนะคะ แบบว่าร้านเขาจะอยู่ตรงวงเวียนพอดีอะวงเวียนแล้วก็ขี่ลงไปก็จะเจอหาดนี่ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ร้านเจรสสุคนคือเฮียกับเจใจดีมากให้ข้าวเยอะมาก คือแบบว่าถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวที่นี่ก็คือแวะกินได้เลยจ้ะใจดีมาก ค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสองพี่น้องพาแซ่บให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย